สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนล มื้อนี้สิขอพ่อแม่น้องมาผัดพริกแกงเนื้อใส่ถั่วฝักยาวครับ เชิญไปดูนำกันครับ
สวัสดีค่ะ อิ่มอ่อนค่ะ อิ่มอ่อน ลุงเกียรติชาแนลเด้อค่ะ กับอิ่มอ่อนกับคุณพิมพ์ค่ะ สองช่องค่ะ จะผัดเนื้อพริกแกงค่ะ ผัดเนื้อพริกแกงนะคะ ใส่ถั่วด้วยค่ะ ก็มีเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวสดๆค่ะ แล้วก็พริกแกงที่เป็นพระเอกของเขาก็ต้องผัดใส่พริกแกงนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องมีน้ำตาลกับผงนัวค่ะ ค่ะ นี่ซีอิ๊วขาวกับผงปรุงรสนะคะ ผสมกันแล้วค่ะ ก็มีพริกด้วยค่ะ เพื่อสร้างสีสันนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเราหั่นเฉียงๆนะคะ นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ เครื่องปรุงค่ะ
ครับ เพิ่นบอกว่าเครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย อันก็ส่ำนี้ล่ะ สี่ห้าหกอย่างนี่ล่ะ อันคุณนายเอมออนครับ นางเอกประจำช่องของลุงเกียรติชาแนลครับ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดสาธิตการทำอาหารครับ
ผัดเนื้อใส่พริกแกง
ผัดเนื้อใส่พริกแกงครับ
พริกแกงเนื้อก็ได้
พริกแกงเนื้อ เอาแล้วแต่สิเรียกเนาะ อันผู้ใดถนัดเรียกอย่างใดก็เรียกเนาะ
วัตถุดิบก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ให้ยากให้ยุ่งค่ะ เตรียมให้มันสะอาดสะอ้านค่ะ ครัวเฮาก็จั่งจะสะอาดเป็นกันรักค่ะ เอามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ
ก็ถูกหลักอนามัยเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกคนจะมาผัดพริกแกงเนื้อค่ะ พริกแกงเนื้อเนาะค่ะ ใส่กับมีเนื้องัวค่ะ เนื้องัวค่ะ พริกแกงค่ะ พริกแกงค่ะ พริกแกงเนาะค่ะ ซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาทำกันค่ะ มาปรุงรสกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ
ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปรุงครับ ขั้นตอนการปรุงครับ
น้ำมันลงเลยค่ะ
เยียบ น้ำมันครับ น้ำมัน ก่อนที่น้ำมันก็เอาผ้าออกก่อนครับ อันดับแรกก็คือเอาผ้าออกก่อนครับ มันจะไหม้ผ้าครับ
เปิดแก๊สแล้วค่ะ ไปสิภาพค่ะ เดี๋ยวจะภาคค่ะ นี่จะภาคเองค่ะ เอาเครื่องวัตถุดิบลงให้นำเนี่ย นี่พริกแกงลงที่ขวด ก็ต้องค่ะ พริกแกงลงเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไฟเราต้องเฮ็ดแห้งๆหน่อยเด้อ ค่ะ ก็ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆเพื่อหอมค่ะ ไฟกับปานกลางเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ไฟปานกลางค่ะ เอาเนื้อลงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเนื้อลงเลยค่ะ นิดเลยตอนนึงค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดฮ้อนๆค่ะ ฮ้อนๆ เฮ็ดฮ้อนๆ กินฮ้อนๆค่ะ ค่ะ เฮ็ดแบบที่ว่าให้มันกินแบบข้าว แบบอาหารร้อนช้อนกลาง อากาศหนาวแล้วเนาะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนค่ะ ให้มันเนื้อเฮารัดตัวเข้ากับเครื่องพริกแกงเนาะค่ะ ก็สิได้ยินเสียงรถได้เด้อค่ะเพื่อนค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาอยู่ข้างทางค่ะ
ครับ
เอาก็ลงเครื่องปรุงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะกับผงนัวค่ะ ปรุงมาแล้วค่ะ โอ้ย อย่าไปเห็นมันมันเห็นค่ะ น้ำตาลกับผงชูรส ผงนัวค่ะ น้ำตาลกับผงนัวค่ะ จะให้อาหารกลมกล่อมขึ้นเนาะค่ะ น้ำตาล อาหารเราก็จะได้กลมกล่อม บ่ต้องใส่หลายดอกค่ะ ใส่พอมันประมาณค่ะ ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ จักแป๊บหนึ่งก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวหั่นเฉียงๆเนาะค่ะ หั่นเฉียงๆ ถั่วฝักยาวลงแล้วค่ะ สร้างสีสันด้วยอีหยังเนาะ พริกหั่นค่ะ ให้มันได้ที่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันค่ะ ขอช้อนเลยค่ะ คุณลุงเกียรติค่ะ
บ่ให้สลบกันติ
จะสลบแล้วค่ะ เอามาชิม ชิมก่อนค่ะ แป๊บนึง โอ้ย จะมันแซ่บ ลาบข้าวฮ้อนๆค่ะ แซ่บด้วยค่ะ เพื่อนค่ะ ข้าวกับพริกค่ะ สร้างสีสันด้วยพริกหั่นค่ะ เพราะว่ามันจะได้เผ็ดนำออกรส สีสันเขียวกับแดงเห็นบ่ค่ะ เป็นเขียวกับแดงบ่ งามเนาะ ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ผัดพริกแกงเนื้อค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ ทีนี้ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ครับ รับชมใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ๆ ดีๆ
ครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่ามาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ปิดแก๊สครับ ครับ เมื่อกี้เนี่ยคุณนายเพิ่นพากย์ครับ ให้คุณนายเพิ่นพากย์ครับ ยังบ่เต็มอิ่มปานใดครับ ให้ลุงเกียรติพากย์ท้ายคลิปก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วพ่อแม่พี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นกับข้าวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ตั้งโต๊ะอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมจะรับประทานนะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินผัดเนื้อใส่พริกแกงนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ